สีเลนะ สุคะติง ยันติ ศีลนำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ สีเลนะ โภคสัมปทา ศีลเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ศีลเป็นบันไดแก้วเข้าสู่พระนิพพาน สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะครับผม ในห้วงช่วงเวลาแดดร่มลมตกของวันพระวันศุกร์ วันที่ 19 เดือนธันวาคม ปี พ.ศ. 2568 ในห้วงช่วงเวลาอันเป็นมงคลนี้ ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่าน ได้มาชมวัตถุมงคลทิพย์ของพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐเลิศโลก นั่นก็คือเหรียญรูปเหมือนองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ชอบ ฐานสโม พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์แห่งวัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง เมืองเลยนั่นเอง เมื่อเอ่ยนามถึงท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ชอบ ฐานสโม หลายๆ ท่านก็จะรำลึกนึกถึงองค์หลวงปู่ได้ดี เพราะว่าในห้วงที่องค์หลวงปู่ยังทรงธาตุทรงขันธ์อยู่นั้น กลิ่นศีลกลิ่นธรรม บารมีของหลวงปู่นั้นขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศถึงต่างแดนด้วยนั่นเอง องค์หลวงปู่ชอบนั้นถือว่าเป็นศิษย์อาวุโส หรือว่าลูกศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต บุพพาจารย์สายพระป่าพระกรรมฐานแห่งภาคอีสานนั่นเอง องค์หลวงปู่ชอบได้ออกธุดงคกรรมฐานไปทุกทั่วสารทิศด้วยเท้าเปล่า ขึ้นอยู่ตามยอดดอย ป่าเขาลำเนาไพร ตามถ้ำตามชะเงื่อมผา อย่างอุกฤษ เรียกว่ายากนักที่ผู้ที่จะดำเนินรอยตามได้นั่นเอง ถิ่นทุรกันดารอดอยากลำบากแค่ไหน องค์หลวงปู่ผ่านมาหมดแล้วนั่นเอง จนกระทั่งองค์หลวงปู่ชอบเมื่อชราภาพแล้ว จึงได้มาสร้างวัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ถิ่นบ้านเกิดเมืองนอนขององค์หลวงปู่นั่นเอง องค์หลวงปู่ชอบได้รับการยกย่องจากองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต บุพพาจารย์สายพระกรรมฐาน เรียกว่าการปฏิบัติธรรมของท่านนั้น เป็นไปด้วยความอุกฤษและก็รวดเร็ว จิตใจของท่านนั้นเป็นทรงอภิญจิต อภิญญาจิต อภิญญา รู้อดีตอนาคตแจ้งทุกอย่าง อย่างหาใครเสมอเหมือนได้ไม่ง่ายนักนั่นเอง องค์หลวงปู่ชอบ ท่านได้ออกวัตถุมงคลเมื่อปี พ.ศ. 2520 เป็นเหรียญรุ่นสำคัญ เรียกว่าเหรียญรุ่นเมตตานั่นเอง ซึ่งเหรียญรุ่นเมตตาในขณะนั้นองค์หลวงปู่อายุได้ 77 ปี วัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย สถานที่อันเป็นมหามงคลแห่งนี้ ในสมัยที่องค์หลวงปู่ยังทรงธาตุทรงขันธ์อยู่นั้น แอดมินเมื่อขึ้นมาเมืองเลย จะไปวัดถ้ำผาปู่ และไปที่เชียงคานนั้น ก็จะหาโอกาสแวะมาทำบุญกราบสักการะองค์หลวงปู่ชอบเป็นระยะระยะนั่นเอง จนกระทั่งหลายปีต่อมา องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ชอบ ซึ่งท่านได้อาพาธอยู่แล้ว จึงได้ละสังขารนั่นเอง องค์หลวงปู่ชอบ ท่านได้ละสังขารในปี พ.ศ. 2538 สิริรวมอายุได้ 93 ปี ซึ่งสร้างความโศกเศร้าเสียใจบรรดาศิษยานุศิษย์สายปฏิบัติเป็นที่ยิ่งนัก วัตถุมงคลทิพย์ขององค์หลวงปู่ชอบนั้น ล้วนจะมีประสบการณ์ มีอภินิหารเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนัก เหรียญรุ่นเมตตา 77 ปี หลวงปู่ชอบ เป็นเหรียญรูปไข่ เมื่อเปรียบเทียบกับเหรียญ 10 บาท จะเห็นว่าไซส์หรือว่าขนาดนั้นพอใกล้เคียงกันอย่างที่สุดนั่นเอง เหรียญรูปไข่ ยกขอบสูง หูเหรียญนั้น มีลวดลายที่สวยสดงดงาม เพชรน้ำหนึ่ง หรือว่าเพชรน้ำเอก ในวงการพระกรรมฐานนั่นเอง เป็นเนื้อทองแดงรมดำ หลวงปู่ชอบ ฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์ จ. เลย ตรงกลางประดิษฐานรูปเหมือนองค์หลวงปู่ครึ่งองค์ ผินหน้ามาทางซ้ายมือหลวงปู่ เพื่อดูลูกหลานของท่านเล็กน้อยนั่นเอง เส้นเกศาแกะได้ละเอียดยิบ เห็นองค์ใบหน้าหลวงปู่เหมือนมีชีวิตจิตใจ ต่อโค้ดคมชัดลึกที่มุมด้านขวามือของเรา ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยม ไม่ล้มนั่นเอง เส้นเกศาละเอียดยิบ ใบหน้าหลวงปู่ ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้น เหมือนมีชีวิตจิตใจ พระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐเลิศโลก อภิญญาจิตของหลวงปู่นั้น สูงส่งยิ่งนัก เป็นที่ยอมรับในหมู่พระกรรมฐานสายพระป่านั่นเอง ผ้าพาดจีวรซ้อนเป็นกลีบๆมีมิติมุมมองให้เราได้ชม คลาสสิก เรียบง่ายแต่ว่าชัดเจนทุกประการนั่นเอง เมื่อกลับพลิกดูเหรียญด้านหลังจะเห็นความงดงาม ตั้งแต่ด้านหูเหรียญลงมา สวยสดงดงามตายิ่งนัก ไม่มีกล่อง มีแต่เหรียญที่ เจ้าของได้รักษาสภาพเอาไว้ อย่างงามตานั่นเอง รุ่นเมตตา 77 ตรงกลางอุดมมงคลไปด้วย บทพระคาถา มหาโชคมหาลาภมหานิยม 2520 เป็นเลขไทย ลวดลาย ภายในขอบเหรียญ พริ้วอ่อนไหว ลายกนก เหมือนมีชีวิตจิตใจนั่นเอง สำหรับ เหรียญเมตตาเหรียญนี้ เจ้าของ ได้เปิดราคาไว้เพียง 900 บาท แนะนำสำหรับผู้ที่กำลังมองหา รางวัลชีวิต หนุนดวงชะตาเสริมดวงชะตาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้แก่ตนเองคนที่เรารัก และความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตปีใหม่ นั่นเอง ต้องขอขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมี ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ชอบ ฐานสโม หากแม้นว่าองค์หลวงปู่ทราบด้วยญาณวิธีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาดปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนอง อย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง ขอให้ได้เลื่อนขั้น ไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง ขอกราบอาราธนานิมนต์องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ชอบ ฐานสโม ขอจงทรงพระเมตตา แผ่พระรัศมีอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆ ท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจัญไรจงมลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชค มีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสาย รวยรวยล้านล้าน โดยทั่วหน้ากันเทอญ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ